สนับสนุนโดยพาแคร์เบสซี่แชมพูสระปิดผมขาว แค่สระก็เปลี่ยนสีผมได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง
เอาละค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ ราศีมีนนะคะ ตั้งแต่ 19 กุมภา
เราดูสองราศีนะทีละสองราศี
นะคะ ทีละ2ราศีนะคะ
ค่ะ
มาถึงราศีมีน 19 กุมภาเป็นต้นไปนะคะ มาดูกันว่าดวงชะตาคุณจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
เชิญอาจารย์หญิงค่ะ
ชาวราศีมีนนะคะ งานเข้ามาเยอะทีเดียวค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะทำแต่งานอย่างเดียวเลย
อีกแล้ว
ก็ขอบอกว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย กอบโกยได้กอบโกยเลยนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าการเงินเนี่ยถึงงานเข้ามาเยอะก็เถอะเงินลุ่มๆดอนๆนะคะ
อ้าว
ประมาณว่าทำงานไปแล้วเวลาวางบิลเรียกเก็บเงินมันอาจจะไม่ค่อยได้นะคะ
ว้ายเหรอ
ลูกค้าอาจจะเหนียวหนี้ถูกเลื่อนออกไปต่างๆนานานะคะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามเนี่ยจะใช้เยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเหลือเก็บนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าวางแผนให้ดีๆหน่อยนะคะ
อืม
ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วจะมีปัญหาได้นะคะ ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวกลุ้มใจนะ แต่ต้องบอก
<laughs> จะได้ป้องกันไงอาจารย์
ว่าคู่ครอง อาจจะมีกิ๊กได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่3เข้ามานะคะ และก็ถ้าเลวร้ายเนี่ย
อันนี้ให้ระวังทุกราศีหนูว่า
<laughs> ถ้าเลวร้ายเนี่ยมันอาจจะไปถึงขั้นเลิกร้างหย่าร้างกันได้
โอ้
หรือว่าแยกบ้านกันอยู่ก็ได้นะคะ
โอ
ดัง้นั้นต้องทำจิตใจตัวเองให้สงบหน่อยแล้วกัน ส่วนคนโสดเนี่ยถ้าคบกับใครอยู่ความรักก็ไปไม่ค่อยถึงไหนสักเท่าไหร่นะคะ
อื ม
สิ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือจะเจ็บป่วยบ่อย ท้อแท้ใจง่าย มันอาจจะส่งผลมาจากเรื่องความรักนั่นแหละนะคะ
อืมค่ะ
แต่ข้อดีก็มีค่ะ มีดวงโชคลาภที่ดีทีเดียวนะคะ ถ้าทำงานก็คือได้รับการโปรโมทได้เกียรติยศชื่อเสียงถือเป็นโชคลาภที่ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันพอทดแทนกันได้นะคะ
<laughs>
และก็อาจารย์ขอเตือนว่าอย่าคิดอะไรในด้านลบให้มากนักนะคะ ให้รู้จักปล่อยวางให้เยอะๆค่ะ
อืม
ควรไหว้พระแก้วมรกตนะคะ หรือไม่ก็องค์มหาเทพต่างๆที่คุณเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และถ้าอยากจะให้ดวงดีมากกว่านี้ค่ะ ให้ช่วยเหลือมูลนิธิที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ อย่างนี้ผู้หญิงมีปัญหาครอบครัวก็ได้ มูลนิธิเพื่อนหญิงหรืออะไรต่างๆเป็นต้นนะคะ จะช่วยได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็สีสันอัญมณีที่เสริมดวงนะคะ สีจะเป็นพวกสีเบจ สีส้ม สีเหลือง หรือสีเปลือกไม้นะคะ สีธรรมชาติ
อืม
earth tone ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
จะเสริมดวงได้ดีทีเดียวส่วนหินสีนะคะ
อืม
ได้แก่พวก carnelian citrine นะคะ แล้วก็พวก cat eye tiger eye เป็นต้นค่ะ
นะคะ นี่ก็ของราศีมีนนะคะ
อืม มีน
ค่ะ
รู้สึกว่างานเยอะนะ ตั้งแต่ราศีมังกรราศีกุม
ใช
ราศีมีนนะคะ
่
งานเยอะ แต่ของราศีมีนเนี่ยระวังเรื่องกิ๊กสักนิดนึง
อืม
นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมา
นี่ถึงฉันจะไม่ได้ราศีมีนฉันก็ต้องระวังเหมือนกัน
<laughs> นะอ่ะ มาถึงราศีเมษกันบ้างค่ะ
เมษนี่ตั้งแต่วันที่ท่านอาจารย์คะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่ประมาณ 20 นะคะ 20 มีนาจนถึง
ถึง
19 เมษายนนะคะ
มี
ก็ราศีเมษก็จะเป็นอีกราศีหนึ่งที่งานเยอะค่ะเด่นดังแล้วก็ก้าวหน้ากว่าราศีอื่นๆด้วยนะคะราศี
โอ้โ
อืม
อื่นๆอาจจะงานเยอะแต่อาจจะไม่ได้ถูกโปรโมทมากนักนะคะแต่ราศีเมษเนี่ยก้าวหน้าดีมากทีเดียว
ห
อืม
และก็ได้มีโอกาสจะได้ไปประชุมไปดูงานไปสัมมนาต่างประเทศนะคะได้ด้วย
โอ้ไปกันบุ๋มเลย
และก็แต่ว่าค้าขายเนี่ยจะไม่ค่อยดีนักค่ะ
อืม
ค้าขายไม่ว่าขายอะไรก็ตามยกเว้นของกินของใช้นะคะของกินของใช้ขายได้ดีทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ขายอย่างอื่นเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยดีและรวมไปถึงมีโอกาสปิดกิจการได้ด้วยนะคะ
อืม ว้าว
ค่ะและต้องบอกว่าการเงินเนี่ยนะคะจะมีโอกาสทั้งได้เงินดีและก็เสียเงินเนี่ยพอๆกันเลยนะคะดังนั้นต้องบอกว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังเท่าไหร่ถ้าชักหน้าถึงหลังเนี่ยนะคะคนราศีเมษให้ดีใจไว้เลยว่านั่นน่ะดีที่สุดแล้วนะคะ
อ๋อ
อืม
ส่วนคู่ของคนรักก็เหมือนกันนะคะจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยเนื่องจากว่าคนเกิดราศีเมษส่วนใหญ่นะคะอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆมันก็เลยจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทะเลาะนะคะ
อืม
ส่วนคนที่ยังโสดขอบอกเลยว่าเตรียมใจไว้เลยจะเจอเนื้อคู่ตัวจริงๆตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ
อื
บุพเพสันนิวาสจะเกิดขึ้นนะคะ
ม ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจกับลินด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> แต่สุขภาพนะคะจะย่ำแย่สักหน่อยนึงส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากความเครียดนี่แหละค่ะนะคะข้อดีก็คือจะมีโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสกว่านะคะ
อืม
จะนำโชคลาภมาให้ค่ะ ช่วงนี้อาจารย์แนะนำว่าให้
อืม
ถือศีลให้ครบ5ข้อนะคะระวังจะผิดศีลข้อ3ให้มากๆ
อ้าว
ก็คือ
ด้วยค่ะ
อ๋อไอราศีเมษเนี่ยไปเป็นกิ๊กของราศีมีน
<laughs> อาจจะเป็นไป
กิ๊กคนละ
อืม
ได้นะคะ
อืม
นะคะให้ไหว้พระพุทธชินราชค่ะนะคะจะเสริมดวงได้ดีทีเดียว
ไปพิษโลกเลยเออ
และก็ปล่อยนกปล่อยตาปล่อยปะปล่อยเต่านะคะหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือก็จะดีเช่นเดียวกันค่ะ
เนี่ยไทยแถวๆเนี้ย
โคโยตี้อะสิตรงเนี้ย
สีที่จะส่งเสริมนะคะได้แก่สีขาวสีแดงแล้วก็สีพวกส้มแดงเป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืมครับ
ส่วนหินสีก็ได้แก่พวกสีแดงๆนะคะปะการังแดง red jasper นะคะหรือไม่ก็พวก rhodochrosite จะหายากหน่อยแต่ว่าจะเสริมดวงความรักได้ดีทีเดียวค่ะ
โอ้อะ
อืมอาจารย์เก่งเนาะจำชื่อหินได้ชื่อเรียกยากแล้วแต่ละอันนะเนาะ
ชื่อเรียกยากมากนะคะแต่
ค่ะ
ใช่
นี่ก็คือสิ่งต่างๆที่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้อย่าง
ค่ะ
อย่าประมาทอะดีที่สุดหนู
ดี ถูกต้องถูกต้องอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ในช่วงหน้า
อืม เป็นราศีอะไรนะจารย์ต่อไป
ราศี พฤ
ราศี พฤษภค่ะพฤษภ
ษภ
แล้วกับเมถุนนะคะ
มิถุน
เมถุนอ่ะ